ตอนนี้ผมอยู่กับลุงโรจน์ครับลุงโรจน์กำลังตัดหญ้าลุงโรจน์ขออนุญาตอย่าเพิ่ง <laughs> นิดหนึ่งครับลุงโรจน์ขออนุญาตนิดหนึ่งครับลุงโรจน์ครับ ขออนุญาตลุงโรจน์มาดูบ้านหลังใหญ่ครับ บ้านหลังใหญ่แล้วก็ลุงโรจน์ทำเกษตรครับผม ลุงโรจน์สวัสดีครับผมลุงโรจน์ครับ ลุงโรจน์อยู่บ้านหนองบัวครับตำบล ท่าสว่างใช่ไหมครับนี่ ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองครับผมลุงโรจน์ตอนนี้กำลังตัดหญ้าทิ้ง หรือยังไงครับนี่
ครับทิ้งตัดทิ้งครับ
โอ้ตัดทิ้งเลยผมไม่ได้ให้วัวให้อะไรใช่ไหมครับ
มันสั้นมันรวมกินไม่ได้
โอ้ลุงโรจน์เลี้ยงวัวด้วยใช่ไหมครับผม
เลี้ยงอยู่ครับ
โอ้ลุงโรจน์อยู่บ้านหลังใหญ่แต่ตอนที่ผมเคยผ่านมา ข้ามสะพานตรงนี้ครับตอนนั้น ยังไม่โตเท่านี้นะครับ สวนลุงโรจน์ครับผมขออนุญาตพาไปชมนิดหนึ่งได้ไหมครับนี่
ได้ครับ
ลุงโรจน์ครับขออนุญาตสัก2 นาทีครับผม ลุงโรจน์ครับปลูกอะไรบ้างครับนี่ลุงโรจน์ครับ
ปลูกกล้วย
ขออนุญาต
แล้วก็เสริมพวกต้นเล็ก
อ๋อ มะม่วงด้วยครับลุงโรจน์ครับขออนุญาตไปใกล้ๆหนะครับผมลุงโรจน์ครับ ขออนุญาตใกล้ๆนี่คืออะไรครับลุงโรจน์ครับนี่
มะม่วง
ลุงโรจน์ครับขออนุญาตลุงโรจน์ขออนุญาตนิดหนึ่ง ขออนุญาตพามาชมใกล้ๆหนะครับ
เดินชมเลยเดี๋ยวผมตัดก่อน
โอ้ ลุงโรจน์ครับอยากจะมาชมต้นไม้ด้วยครับ พอดีมาหาเสียครับมาหา ไม่โคเสียน้องครับ
ที่อะไรครับ
เสียน้องครับนี่น้องนี่ ที่ขับแมคโครนะ
พี่น้องอ๋อมันอยู่
ใช่ครับมาหาเพื่อนแต่ตอนนี้เขาไปทำงานอยู่สีขอเลย
ข้าง อ๋อก็มีแมคโครเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> เป็นเพื่อนกันเรียนด้วยกัน
อยู่ซ้ายมือ
ใช่ครับพอดีเจอแต่แม่ยายเขาอยู่นั่นแต่เขาไปสีขอก็เลย กลับคืนเลยนี่กลับบ้านเลยครับก็เลย มาเห็นสวนครับตอนนั้นผมเห็นเล็กๆเอง สวนนี่น่ะ แล้ว
มันจะเป็นโรคผมตัดออก
มันตายพ่ายบ่ยังไงนี่ตายพ่ายบ่
มัน ใบมันเหลืองๆก็ตัดออก
โอ้ อันนี้ทำกี่ไร่เฉพาะตรงนี้นี่ทำกี่ไร่นี่ โอ้ใส่แกบดำเยอะเลยวะนี่ โอ้ใส่แกบดำเยอะเลยครับลุงโรจน์ครับโอ้ ปลูกชะอมสวยมากเลยครับผม ชะอมสวยครับ โอ้ใส่เยอะเลยครับอันนี้ใส่ประมาณกี่ตันนี่กี่รถนี่ครับ
ใส่ มาเป็นถุงอะ
โอ้ซื้อมาเป็นถุงถุงแล้วก็ใส่เรื่อยเรื่อยๆบ่
แกบ
อ๋อ ครับครับ แล้วนี่ใส่ให้ดินชุ่มหรือยังไงครับนี่ สวยมากครับ ส่วนมากจะปลูกกล้วยน้ำว้าใช่ไหมครับลุงครับ ปลูกกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวเนาะ ดูครับผมลุงปลูกตัด ตะไคร้นี่ก็ใช้เครื่องตัดใช่ไหมครับนี่
เราจะตัดออกให้มันงอกใหม่
โอ้ครับผมสุดยอดครับ <laughs> น่ารักมากครับ อันนี้พันธุ์อะไรเนาะมะม่วงสีม่วงนี่ไหมพันธุ์อะไรครับนี่ พันธุ์นี้ ผมไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะแต่ว่าผมก็ปลูกอยู่มันก็ขึ้นแบบนี้แหละ <laughs> ปลูกที่สวนผมนะ โอ้ลุงปลูกเยอะมากเลยกล้วยครับผม แล้วน้ำไม่ท่วมหรอครับนี่ โอ้ครับผมลุงแกกำลังตัดหญ้ามารบกวนลุงพอดีแกกำลังตัดหญ้าตัดให้สะอาดตัดตลอดใช่ไหมครับนี่หรือไง โอ้ครับบ้านสวยมากเลยครับผม
กลางวันมันร้อนตัดได้
โอ้วันมันร้อน ไม่หรอกครับลุงครับคือมาดู ตั้งใจที่เห็นสวน นึกว่าลุงทำเยอะครับ นึกว่าลุงทำเยอะเต็มสวนเลยครับ แล้ว บ้านลุงก็น่าจะสร้างประมาณกี่ปีแล้วครับนี่หลังใหญ่มาก
บ้านของ นี่เขา
โอ้ครับผม น่าจะหมดเยอะเนอะลุงเนาะครับเนาะโอ้บ้านหลังใหญ่ครับ พอดีลุงมารบกวนลุงพอดีครับผม สวยครับลุงครับยังไงก็ไม่รบกวนลุงครับ <laughs> พอดีเห็นลุงถมที่ด้วย
ครับ
โอ้ถมที่ด้วยเยอะหมดเยอะนะนี่ครับ
กลางวันมันร้อน
กลางวันมันร้อนครับลุงว่ากลางวันร้อนครับ
นี่เราจะตัด ตรงนี้หมดตรงนี้แล้วก็ ข้ามไปเรา
โอ้
ถ้าเรานั้นไปตัดทิ้งไว้
ลุงครับนี่สร้างหมดประมาณกี่ล้านนี่ครับนี่
ไปร้านดู
หลายล้านเลยครับโอ้ แต่ว่าบรรยากาศดีนะครับลุงเนาะครับเนาะ อยู่ใกล้ๆเมืองเองครับผมครับยังไงก็ ผมมาหาเพื่อนแล้วก็เพื่อนไปทำธุรกิจไมคโครครับนะลุงเนาะ ลุงโรจน์ครับก็ดีใจครับผมลุงโรจน์ครับ นี่ก็ไม่รบกวนลุงครับมาก็เห็นสีเขียวมีความ มาเห็นสีเขียว
ถ้าฝนมันมาบ่อยๆมันก็สวยอยู่
โอ้ครับผมโอ้ลุงบอกว่าถ้าฝนมาบ่อยก็สวยอยู่ แต่ว่าใช้น้ำประปาหรือบาดาลนี่
ใช้บาดาล
โอ้ครับผมครับ แต่ว่าลุงอยู่ ก็แค่ว่ากับโซนเมืองนะครับเนาะเขาเรียกว่าอะไรปริมณฑลบ่
ไม่อยู่ใน เขต ในเมืองได้แหละแต่มีเขตเทศบาลอยู่ด้านนู้น
โอ้ประมาณกี่ไร่ครับรวมหมดนี่กี่ไร่เนี่ย
ประมาณ2 ไร่กับ3 ไร่
ครับผมลุงก็มีความสุขครับใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ครับ สบายเนอะลุงเนาะ มีความสุขดีครับลุงครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็มานิดหน่อยก็มา มีความสุขครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ